สวัสดีชาวเกมเมอร์ผมยินดีต้อนรับสู่รายการ EVAGAMER เกตเอวาเจ้าเก่านะวันนี้กลับมากับเกม Lego The Lost World หรือว่า Lego Jurassic World นะใน part ที่ 8 แล้วนะ part นี้ก็เป็นในเรื่องของดร. มัลคอมต่อฮะ เราต้องหาทางไปchapter ต่อไป เอ๊ะไปไงเนี่ย อ๋อตรงนี้ฮะเอาตรงนี้มาฮะทำการกรีดใส่กระจก อุ้ยตายไปกรีด กระจกแตกกันเลยทีเดียวณจุดนี้โยกครับทำการโยก โยกเพื่อเปิดประตู โอเคประตูเปิดแล้วไป chapter ต่อไปกันเถิด
I'm Mr. DNA, and I make learning fun.
Chapter นี้เราต้องไปขึ้นฮอครับน่าจะเป็น part จบของภาค The Lost World แล้วนะฮะหรือภาค 2 นั่นเอง
Nick!
นิกอยู่ไหนนิกตามหานิกครับ
Nick!
นิก
Nick Van Owen!
นิกแวนโอเว่น อุ้ย raptor มา โอ้ไม่นะ อุ้ยดึงผมไปเลย โอ้ raptor อยากสวยขโมยผมไปแทน โอ้เจอตัวหนึ่ง โอเควิ่ง ตามประดามพัม ต้องทำลายล้างต้องทำลายล้าง ตรงนี้มีประกอบ ม่วงๆนี้ต้องให้ตัวละครหญิงขึ้นไปฮะ โอเคตัวละครหญิงสามารถกระโดดขึ้นไปได้ฮะ ตัวละครหญิง2ตัว ตรงนั้นจะมี raptor อยู่ ไม่มีตะขออะตะขออยู่ไหน ตามล่าหาตะขอ มันน่าจะอยู่ในกองขี้นะฮะ โอเคเราต้องอุ้ย มาไงเลยอ่ะ มีหนูด้วย โอเคมันหนีไปแล้ว ป้ายอะไรโอ้ เวรกรรมมุดขี้ต่อ ตำนานนักมุดขี้ไดโนเสาร์ อ่าฮะน่าจะขอแล้วโอเคมะ เอาไปเกี่ยวประตูให้ดร.มาคอมเข้ามาฮะ เสียบจึกกด B ดึงมาดึงมา แคลรี่ฮะ แคลรี่กลัวยืนสั่นกันงก โอเคเสียบจึก โอ้ ทำไม raptor ไม่สนใจล่ะคราวนี้ดังออกขนาดนี้ รู้สึกว่าตรงนั้นที่เป็นที่มืดๆต้องให้ดร.มัลคอมเข้าไปฮะดร.มัลคอมมี flare ไง ที่ไว้ล่อเจ้าทีเล็กอะจำได้ป่ะ อุ้ยกอมปี้กอมปี้ กอมปี้ กอมปี้กอมต็อก โอ้มือจะตื่นนี่น่ากลัวน่ากลัว โอเค โอ้ไฟติดเลยทีเดียวฮะ เอา ประตูลงรถเปิด นี่ผู้ raptor ก็เข้ามาดิ มีที่ประกอบอะไรวะเนี่ย ได้ยินเสียง raptor ไกล ได้ยินเสียงมันอยู่ใกล้ เติมน้ำมันเหรอ โอเคไปกรีดแตก ถึงก็ บ้านแตกกันเลยทีเดียว คอมปี้คอมปี้คอมปี้ โอเคเรียบร้อยฮะชาร์จไฟต่อ โอเคกระแสไฟฟ้าทำงานแล้วเอาไปชาร์จเจ้ารถคันนั้นนะ เติมน้ำมันนะเอามาเติมน้ำมันให้รถ ไม่รู้ว่าเป็นน้ำมันหรือว่าเป็นรถไฟฟ้าต้องเติมด้วยไฟฟ้าถึงจะวิ่งแล้วป่ะ อุ้ย ต่อยต่อยต่อย จะบอกว่า part นี้เป็น part สุดท้ายไม่ได้ดิเพราะว่า เราต้อง ลากไอ้เจ้าทีเล็กไปอยู่ที่เมืองใช่ปะล่ะ โอ้อีกหลาย part อยู่เหมือนกันนะ น่าจะ2 part ได้ละมั้งโอเคเติมแก๊สเติมแก๊สวบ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  ดร.มาคอมยืนสั่นใหญ่แล้ว เข้าไป
Here, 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 here!
เอา กระเด็นไปนู่นเลย เวรกรรมกูอุตส่าห์ได้รถ
Inside, anywhere!
เข้าไปข้างในเข้าไปข้างใน แต่เราจะไม่เข้าฮะเราต้องหาของก่อน โอเคดร.มาคอมเข้าไปเลยจุด flare เข้าไป อ้าวผิดที่เหรอ ไม่เชิงนี้เหรอโอเค ประตูเปิดแล้วไปไปไปเข้ามาใน ดร.มาคอมต้องเป็นคนปิดประตูฮะส่วน ตัวผู้หญิงสองคนนี้ต้องไปหากุญแจ อุ้ยอุ้ย ถ่ายรูปมันถ่ายรูปมัน โอ้โห มีกระดูกขึ้นมาเต้นรำเพื่อ โอเค <laughs> น่าเป็นที่ชิ่งขึ้นไปข้างบนนะ เซฟก่อน สรุปในเกมหนังกับไดโนเสาร์หนังสยองขวัญนะกูว่าน่ากลัว โอเคไปบนนั่นละ ไปซี โอเค อู้ โอ้ เกมประกอบหน้าเป็นบันไดขึ้นมา โอเคแคลรี่มานี่ เอาเรามึงไปลงมาทำไมล่ะ มาเร็ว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 ไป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  มีการเทคตัวก็อุ้ย ไอเราก็นึกว่า ต้องกระโดดขึ้นไปโอเค ขึ้นไปเกาะข้างบน อุ้ย ถ่ายรูปถ่ายรูปถ่ายรูป สตันสตันสตัน <laughs> หนีไปแล้ว เหมือนจะมีตรงนี้นะฮะ ไม่มีเลย โอเคโอ้ ต่อยให้จบ เข้าไปไม่ได้ครับไม่ใช่ต้องเป็นดร.มัลคอมถึงจะเข้าได้ โอเคมาข้างบนเอ้ามาผิดตัวฮะ แคลรี่มา อ่าฮะ กรีดให้กระจกแตก เอา เรียบร้อย โอเค เดี๋ยวกระเช้านี้เดี๋ยวให้ดร.มัลคอมขึ้นมา อุ้ย ถ่ายรูป ติดถ่ายติดด้วยเหรอเนี่ย คันจมูกอะ กดปุ่ม ขึ้นมาแล้วขึ้นมาเร็ว โอ้มันขึ้นตามมา โอ้โหยิมนาสติกลีลาใหม่ โอ้โห สุดยอดเลย เอาไปเลย10 คะแนน แรปเตอร์บอกไม่ได้ โอ้โหกระสุนพอ โอ้โห อะไรวะ อ๋อ นี่ไง นิกไง นิกโอเว่นนะ
Come on, let's go!
เร็วๆมาเร็วฮอจะมาแล้ว
The school cut you from the team?
น่าจะลงทางนี้นะฮะ เซฟก่อน มีแรปเตอร์อยู่ข้างล่างอะ เอาฮอมาแล้ว อู้หู โอ้โหผมนี่เสียวตูดเลย อุ้ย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  ขึ้นไปบนขึ้นไปบน โอ้ ดึงแผ่นดึงแผ่นดึงแผ่นลงมา ลงมาลงมาลงมา จะอยู่ข้างบนทำไมลงมา เออ <laughs> ควงควง ไป let's go ไปหนีเถิด ไป
What about the others? There must be more survivors!
มีใครรอ
There's another chopper coming!
บอกมีคนเหลืออยู่ ไม่เป็นไรเดี๋ยวมี chopper มารับไปอีกนะ น่ามีพวกนี่มาอีก โอ้ เฮ้ยมันจับทีเล็กเอา ทีเล็กเลอมาด้วย เลอคนที่กินเข้าไปฮะ โอเคก็จบไปกับ part 8นะฮะ เจอกันใน part ต่อไปครับผม part 8ได้ป่าวะหรือ part 7วะ